เอาละสวัสดีท่านผู้ชมช่องลักซับไอ้ LuxSix TV ลักซับว่างั้น วัน
จน
จบ <laughs> วันนี้เราอยู่ในเกมเอ่อที่มีประเด็นว่าเกมหมา
เกมหัว
เกมหัวควายที่สุดในกาแล็กซี่นี้ในกาแล็กซี่ทางช้างเผือกนี้อ่า เลยอ่ะเห็นว่ามันมีอะไรนะกิจกรรมอะไรนะ แจก skin ใช่ไหม
ครบรอบเก้าปีมั้ง
เพิ่งโหลดมาเลยเนี่ยข้อมูลก็ยังโหลดไม่หมดเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย มาดูดิมันมีอะไรแจกบ้าง เออนี่พอเข้ามาดูอยู่ไอ้น้องชายมันกดรับไปแล้วเออ ของเอลซูอ่ะฮะ skin ฟรี มึงให้กูทำอะไรเนี่ย โอ้ โอเคกูเลิกหวัง ใช่เลิกหวัง เลิกหวังกับ ค่ายเชี่ยนี่ หมดจับอันดับห้าอ่าฮะอ่าฮะ อะไรเล่นฟรีไม่สน skin ฉลองครบรอบเก้าปี มีอะไร โอ้เติมอีกแล้วไม่ไม่เอา เอ่อ สะสม skin เก้าปีรับ item เออเฮ้อกูไม่สน แน่นอนถ้ามี item แบบนี้เอ่อ login คริสตัลแห่งฝันรับรองมันมีอีก item หนึ่งที่ต้องเติมเพื่อแลกของ คิดว่าไม่รู้นะ โอ้นี่มันฮอนไคสตาร์เรลโอ้เย่ฮอนไค อือฮึ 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 มีอะไรอืม นี่มูรู้กูอยากได้กูอยากเห็นมิลิมมากกว่า อะไรทำภารกิจรับโทเค็นมิลิมฟรี อ่าฮะ อืม skin มิลิม แล้ว กูต้องเติมอีกสักอย่างสองอย่างเพื่อให้ได้ skin กูเดาได้ไม่ มากก็น้อย เพื่อรับ อ่าใช้เพื่อเล่นฟรีในกิจกรรมมิลิมนาวานั่นไงว่าแล้วเชียว เกมดูดเงินเกมหิวเงินเกมหัว ไหนก็มันมีอะไรให้กูกดก็ ขึ้นมาแสดงอะไรให้กูกดก็ เฮ้ย อ่ะรับซะรับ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 อ่ะ กูเจอมนุษย์ดัดแปลงและหนึ่ง อี เอ แม่งกูเจอแต่โปเกมอนไม่พอนั่นไงกูว่าแล้วเชียว ทีมรถไฟแสงเงา กูอยู่เงาดีกว่า อะไร พิมพ์คำว่าเปิดการ์ดในแชทโลกเพื่อรับไอเทมปริศนาอ่าฮะ อืม เปิดดิ ได้อะไร เอ่อ ถาวร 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 โอเค ถ้าถาวร เห็น อ่า โอเค กิจกรรมเช็คชื่อ อ่าฮะ ไม่ได้เช็คชื่อมานานแค่ไหนแล้ววะ เออ เออ ไหนวะ ไม่รู้ช่างหัวแม่ง อือฮึ อือฮึ อะไร ประกาศลดค่าครองชีพ สองพันแปด โอเค กูแตก โอ้ พลัง โอ้ย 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 โอเค เนาะ ไม่ได้แตกเงินหรอก มึงไม่ได้กินเงินกูหรอก อาร์ โอ วี เนี่ย ไม่ได้แดกกูหรอก ตัวละครแม่งก็แพงชิบหายวายวอดอยู่แล้ว กูจะซื้อ skin ไปทำควยอะไร อืม สิทธิพิเศษ วี ไอ พี เติมคูปอง ใครสนนะ อือฮึ อือฮึ โอ้ โอ้ เอาไปทั่วเนาะ ลูกค้า ดีแท็ก รับไอเทมฟรี กูไม่เชื่อไอสัตว์ กูใช้ ดีแท็ก มากี่ปีแล้ววะ แปดปี ทูก็แปดปี ไม่เห็นมีโค้ดอะไรให้กรอกเลย สี่พัน โอเค อ่ะ โละทิ้งไปได้เลย เหรียญตาเอฟเฟกต์ เหรียญตาเชิญ skin limited อ่าฮะ เต็มที่ทำได้ไม่เยอะหรอก เออ อะไรอีกเนาะ อะไรขึ้น อะไรให้กูอีกเนาะ แล้วมันก็จะลงที่ห้า รู้ เอ้า ลงยี่สิบห้า เอ้า อะไรยิงลูกแก้วชิงฟรี แชร์สำเร็จอ่าฮะอ่าอ่าแชร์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  ไม่มีแพลตฟอร์มแชร์พร้อมใช้งานเออแล้วมึงจะขึ้นหาหาที่แตกอย่างวะ อ่ะแชร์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 อ่ะกดแล้วนะ เกมกาก อืมจะกินฟรีอ่ะฮะกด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  กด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  ใครๆก็ชอบอลิส บ้าโบที่สุด อ่ะฮะความคืบหน้า หืมอะไรมันให้กดเชี่ยอะไร skin ฟรีเอลสู skin ฟรี เยนา เห็นแพทมันบัสบัสรู้ไหมเห็นแพทอะพี่แฮมเห็นมันไอ้ buff เยนาเพิ่มอีก
อืม ดีแล้วมาเพิ่มอีก
เพิ่มของเออวะแค่นี้ก็จะหมันกินรับประทานกันทั้งทีมอยู่แล้ว อืม เติม ต้องเติม มันแจกเอเซนก้าฟรีว่ะบัส
ดูแกมันก็ต้องแจก
แต่มันไม่แจกคือคือ มันมีเงื่อนไขที่ต้องทำยุบยิบอีกเยอะแยะ จัดอันดับหนึ่งครั้ง โหมดจับคู่โดยมีเพื่อน ในทีมใช้ฮีโร่แอสเซนก้าหนึ่งครั้ง
อืมนี่มันเก็บแล้ว
ไม่เป็นไร ไปทำดาวตกโง่ๆก็พอแล้ว เอาของฟรี คิดอะไรมาก บ้าโหลดมายัง
ยังไม่โหลด
ไม่โหลดใช่ไหม
เดี๋ยวเน็ตมันหมด
อืม โอเคแล้วไป
มึงจะเล่นเน็ต
ก็
จะเล่นเน็ตมันจะหมด
เจ้าของฟรีไง
จะเล่นเน็ตมันจะหมด
เขาก็พอแล้ว ไม่ได้ทำอะไรแล้ว ขอดูที่ของอะไรมันให้กูเนี่ย โอ้โห ของปัญญาอ่อน ไอสัตว์มึงแจกเพชรให้กูอีกแง้มแง้มเลย แค่นี้แหละ อืม จากนั้นทำไง กูลบทิ้งแม่งเลย เพราะเกมแม่งหิวเงินอยู่แล้วล่ะ ตัวละครแม่งแพงชิบหายเลย อือฮึ อืม แม่งเหมือนว่ามีตังเติมอ่ะ มึงกล้าพูดกล้าบ่นเลย เพราะเล่นตั้งแต่ กี่ปีที่แล้ววะ ไม่รู้จำไม่ได้ ลืมแล้ว กี่ปีไม่รู้ มันเลิกเล่นตอนตัวละครแม่งโคตรเหวี่ยงเนี่ย ตัวอะไรเหวี่ยงวะ จำไม่ได้ ตัวละครมันโคตรเหวี่ยงอะ เลยลบทิ้ง เลิก พับเก็บกลับบ้าน ตัวโคตรแพง ใครเติมก็ได้ตัวโกง โอเคจบ จบการรีวิว เกม เอ่อ เกมหัวกล้วย นะ เอาไว้แค่นี้ กล้าพูดเล่นมานานแล้ว อืม อืม เข้าใจ อืม เรามีถึงใครวะ ไอ้แมลงกิ้งก้องที่กูมีตั้งแต่เมื่อไหร่วะ ไม่ไม่ไม่แอสติกไม่มี เราไม่มี อย่ามามั่ว อันนี้ตัวให้เล่นฟรี อืม โอเค ขอจบรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้ skin ก็หิวเงิน ตัวละครก็หิวเงิน ใครอยากได้ตัวละครราคาถูกตัวละห้าพันห้าไปเล่น แอลละกัน ห้าพันห้าทุกตัว
ลีกออฟเลเจนด์
League of Legends Wild Rift ห้าพันห้าทุกตัว ถ้าไม่น่ามั้ง เพราะ Riot มันขาย skin มันมีเซ็ต skin ออกของมันออกมาเยอะแยะอยู่แล้ว ราคาก็จับต้องได้ เติม ROV แป๊บเดียวแม่งเติม L ได้เป็นกอบเป็นกำเลย ขอจบรีวิว ROV ไว้เพียงเท่านี้และไม่สิ ขอจบการบ่น ROV ไว้แต่เพียงเท่านี้ แล้วก็ใครอยาก เอ่อ มาเอาของฟรีก็มาเอา แล้วก็ลบทิ้ง อืม แนะนำมาเอาของฟรีแล้วลบทิ้ง ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับรักซับเอ้ย LuxSix TV ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ เฮ้ยกดดิ